อันนี้ให้ 3 เต็ม 10 เฉยๆ เลี่ยนแล้วไม่อยากกินต่อ ดราม่าเค้กภูเก็ต EP 2 รีวิวเค้ก sharkyeye แบบไม่อวย กล่องละ 250 ถือว่าถูกอยู่นะ เค้กส้ม แกะกล่องมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าครีมไม่ใช่ครีมสด หวานหวานเปรี้ยวๆหอมส้มดี แต่ครีมเนี่ยไม่ผ่านเลย มันทำให้รู้สึกเลี่ยนแล้วไม่อยากกินต่อ กินแล้วให้ feel เหมือนตลาดนัดเลย มันทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษ ถ้าใช้ครีมสดน่าจะดีกว่านี้นะ พอแล้วได้ไหมหวานมาก แต่ก็เข้าใจได้คุณภาพตามราคา 250 หวานนำหวานตามหวานท้าย อันนี้ไม่ชอบขอให้ 4 เต็ม 10 ไม่ชอบสตรอเบอรี่ชีสเค้กให้มาเยอะมาก อันนี้ว่าไม่ได้ หวานมาก หวานนำครีมชีสตาม แล้วก็หวานท้ายแครกเกอร์ไม่กรอบไม่หอมเนยเลย โอ้โห ร่วนมาก รสชาติมันแปลกๆ แต่รู้สึกว่ามันไม่อร่อย เนี่ยร่วนปะ คล้ายๆกับถังๆเลย ไม่หอม มันไม่มีกลิ่นอะไรดีๆเลยอะเฉยๆอะมันเหมือนเน้นปริมาณมากกว่า อันนี้ให้ 3 เต็ม 10 หวานเกิน ใครชอบแบบไหนก็กินแบบนั้น ไม่ต้องเชื่อรีวิวนี้ก็ได้เนาะ ก็ดูเอาบันเทิงแล้วกัน ความเห็นของผู้บริโภคคนหนึ่งเท่านั้นจ้า ไม่มีอะไรเลย ไป แยก